สวัสดีค่ะ ขวัญนะคะ Khwanta ชีวิตเลือกได้ค่ะ พบกันทุกวันทางช่อง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ วันนี้เรามาเจอกันใน EP ที่ 128 ค่ะ ลองทำงานอาสาสมัครนะคะ เดี๋ยวเราลองมา อ่านดูกันก่อน โอเค พูดเร็วลิ้นพันนะคะ ลองมาอ่านดูก่อนว่า ลองทำงานอาสาสมัครเนี่ย มันดียังไงนะคะ แล้วก็ขวัญเห็นด้วยยังไง เพราะอะไรนะคะ ทุกสังคมมักจะให้โอกาสคุณเนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองอย่างมากมายนะคะ คุณสามารถเป็นครูสอนพิเศษ ครูสอนด้านการอ่าน หรือสามารถใช้เวลาไปกับการช่วยขายของในร้านค้าเพื่อการกุศลของชุมชน ทุกสิ่งที่ควรทำเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่การช่วยเหลือโลกใบนี้เท่านั้น แต่ยังเป็นการช่วยเหลือตัวคุณเองด้วยค่ะ เนื่องจากว่าอาสาสมัครนั้นเนี่ยมักจะรู้สึกดีต่อตัวเอง เพราะพวกเขาจะรู้สึกว่าตัวเองมีเป้าหมายเนาะ อีกทั้งยังรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่า เบื่อหน่ายในชีวิตน้อยลงนะคะ สำหรับคนที่เป็นอาสาสมัครอะค่ะ เขาจะได้รับค่าตอบแทนหรือสิ่งตอบแทนที่พวกเขาไม่สามารถหาได้จากที่ไหนนะคะ แม้ว่าจะมีเวลาไม่มาก หรือไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรที่หลากหลาย แต่ว่าลองหาเวลาสัก1ชั่วโมง หรือสัก1เดือนเพื่อที่จะได้ให้สิ่งที่ดีกับตัวเองดูนะคะ เขายกตัวอย่างค่ะ เบสซี่นะคะ เบสซี่เขาเป็นหญิงม่ายในวัย 70 ปีนะคะ เธอพบว่าตัวเองนั้นมีเวลาเหลือเฟือ แล้วก็ปรารถนาที่จะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นะคะ เธอ ประสงค์ที่จะทำในสิ่งที่สามารถทำให้เธอตื่นขึ้นมาในตอนเช้า พร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้าได้ค่ะ เบสซี่เนี่ยค้นพบโครงการเกี่ยวกับการสนับสนุนส่งเสริมโดยผู้สูงอายุของชุมชนเขตบัฟฟาโลเนาะก็คือที่เธออาศัยอยู่นะคะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยได้จัดให้ผู้สูงอายุได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันกับเด็กพิการในช่วงเวลากลางวันเนาะก็คือตัวเบสซี่อะค่ะเป็นผู้สูงอายุแล้วก็ได้ดูแลเด็กพิการเนาะก็คือ ทำงานอาสาสมัครที่โอเคก็ยังมีเวลาว่างด้วยแล้วก็ได้เติมเต็มตัวเองด้วยค่ะ เบสซี่ได้ลงชื่อเข้าร่วมโครงการนี้และเธอก็ได้ใช้เวลาในช่วงกลางวันไปกับการเล่นกับเด็กค่ะอ่านหนังสือให้พวกเขาฟังพูดคุยกันแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกับเด็กๆเหล่านั้นค่ะ เพื่อนของเบสซี่คนหนึ่งเนาะซึ่งเป็นอาสาสมัครในโครงการเดียวกันกล่าวว่าโครงการสนับสนุนส่งเสริมนี้นะคะได้มอบความรักและความเอาใจใส่ให้แก่เด็กๆและสิ่งที่ผู้สูงอายุทุกคนเนี่ยได้รับเป็นการตอบแทนก็คือพวกเขาก็ได้มีโอกาสเห็นความงดงามในตัวของเด็กทุกคนค่ะ ก็เบสซี่เนี่ยก็กล่าวว่างานอาสาสมัครทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองได้ทำสิ่งที่ดี และ ก็นั่นเป็นเพราะว่าฉันเนี่ยกำลังช่วยเหลือเด็กๆ ผู้ปกครองของเด็กๆ แล้วก็ตัวของฉันเองนะคะ เราต่างก็ได้รับผลประโยชน์กันทุกฝ่าย แต่ถึงอย่างนั้นฉันเนี่ยก็มักจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นฝ่ายที่ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดค่ะ โอเค เดี๋ยวเกี่ยวกับงานวิจัยนะคะ จากการวิเคราะห์งานวิจัยที่ผ่านมาเกี่ยวกับการทำงานอาสาสมัคร และแสดงให้เห็น นั้นนะคะ ได้แสดงให้เห็นถึงความคิดของคนส่วนใหญ่ว่า งานอาสาสมัครอะค่ะนำไปสู่ความสุขนะคะ โดยการทำให้ ความน่าเบื่อหน่ายน้อยลง หมายถึงว่าทำให้ชีวิตของผู้ที่เป็นอาสาสมัครเนาะเบื่อหน่ายน้อยลงนะคะ และยังทำให้รู้สึกว่าชีวิตของตนนั้นมีเป้าหมายมากยิ่งขึ้น โดยเฉลี่ยแล้วนั้นคนที่เป็นอาสาสมัครค่ะ จะรู้สึกดีต่อตัวเองมากกว่าคนที่ไม่ได้ทำงานอาสาสมัครถึง2เท่าเลยทีเดียว โอเค ก็ขวัญเห็นด้วยอยู่แล้วนะคะ มันเป็นเรื่องที่ดีเนาะ ยังไงเราก็ ควรลองนะคะ ทีนี้ไอการแบบเห็นด้วยกับการปฏิบัติจริงมันอาจจะต่างกันใช่ไหมคะว่าเฮ้ยเราเห็นด้วยนะ แต่ว่า เฮ้ยเราจะทำจริงได้ยังไงจัดสรรเวลาได้ยังไงนะคะ ขวัญคิดว่า คำว่าลองอะค่ะ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องใช้เวลาอะไรมากมายเนาะ อย่างเช่นโดยเฉลี่ยเนาะ สมมุติว่า ปีละครั้งไหมอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะครั้งละวันไหม อะไรเงี้ยค่ะ เอาที่เราถนัด เอาที่เราชอบใช่ไหมคะ ตัวอย่างเช่น ไม่รู้นะว่าจังหวัดคุณหรือว่าเพื่อนบ้านสิ่งแวดล้อมของคุณเนี่ยมีอะไรให้ทำมากน้อยแค่ไหนเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวยกตัวอย่างที่เคยทำแล้วก็ที่เคยรู้มานะคะ ก็อาจจะเป็น จำชื่อไม่ได้แน่ๆเนาะ แต่ว่าประมาณว่าSaturday School อะค่ะ โรงเรียนวันเสาร์ที่กรุงเทพเนาะ หรือว่า มูลนิธิที่เขาเปิดรับอาสาสมัครนะคะ เสาร์อาทิตย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลองเตยใช่ไหม หรือว่านกขมิ้น หรือว่า อะไรอะค่ะ เลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆก็ได้นะคะ เลี้ยงอาหารกลางวันก็อาจจะเป็นตามบ้านเด็กกำพร้าก็ได้นะคะ คือบางทีมันก็ก้ำกึ่งระหว่างอาสาสมัครกับทำบุญเนาะแต่ว่าขวัญนับว่ารวมๆกันเลยแล้วกัน ก็คือการที่เราอะเสียสละทรัพยากรของเราบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาหรือว่าการเงินของเราก็นับทั้งหมดนะคะ หรือแม้กระทั่ง มูลนิธิที่ เปิดรับของบริจาคที่เป็นแบบของใช้ของที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ โครงการเหลือขอของมูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะคะ หรือ โครงการบริจาคสมมุตินะคะ ผู้ป่วยของมูลนิธิกระจกเงาอะค่ะ ที่รับของที่เราไม่ได้ใช้อะค่ะ นอกจากรับบริจาคเงินแล้วนะ ก็มีสิ่งของที่เราไม่ได้ใช้ เช่น จำได้ว่าเป็นพวกเตียงไหมคะ เตียงคนป่วยเนาะแล้วก็อาจจะมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบางอย่างเนาะทุกคนก็ลองไปหาดูได้นะคะ ก็บางทีอ่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราอ่ะแค่ไม่ได้ดูไม่ได้ศึกษาข้อมูลว่ามันมีอะไรบ้างแต่จริงๆแล้วมันมีทุกอย่างเลยค่ะทุกคน มันมีในทุกๆแง่มุมว่าเราอยากที่จะทำอะไรแนวไหนใช่ไหมคะอย่างตัวขวัญเองอะค่ะอันนี้ขวัญกึ่งๆว่าเป็นการกุศลแล้วกันเนาะก็คือขวัญจะบริจาค ผ้าดิบนะคะผ้าดิบที่ใช้ห่อศพนะคะเดือนละอย่างน้อย1ผืนนะคะก็คือทุกครั้งที่เงินเดือนออกหรือมีรายได้เข้ามาเนาะ แล้วก็เป็น ทุกคนไปลอง search ก็ได้นะคะชื่อเพจว่าสุขตินะคะสุขติที่แปลว่าสู่สุขอะค่ะสุขติผ้าดิบบริจาคนะคะก็ขวัญทำบุญทุกเดือนเลยค่ะก็อย่างน้อย60บาทก็มีนะคะหรือว่าจะมากกว่านั้นก็มีหลายราคาเลยนะคะเขาก็ส่งมอบให้กับวัดต่างๆแล้วก็มูลนิธิต่างๆเนี่ยได้ใช้ประโยชน์จริงๆนะคะอันนี้มันก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างนึงหรือออกจากแนวแบบเป็นฝากเขาทำอาสาสมัครใช่ไหมคะเพราะว่า เจ้าของเพจเขาก็เดินทางไปเนาะเขาก็ใช้แรงกายของเขานะคะก็คือบริจาคในส่วนของกำไรอะค่ะ เอาหมายถึงยังไงอะ คือเราอะจ่ายเงินไปให้เพจใช่ไหมแล้วเพจก็จะทำเป็นผ้าดิบขึ้นมานะคะแล้วก็ เอากำไรบางส่วนนะคะก็ไปเป็นค่าน้ำมันรถเป็นค่าสนับสนุนอะไรบางอย่างเนาะแล้วเขาก็ไปบริจาคให้เราถึงที่เลยนะคะถึงที่วัดถึงที่มูลนิธิค่ะ โอเคก็ ถ้าใครมีมูลนิธิอะไรที่น่าสนใจคอมเมนต์บอกกันได้นะคะที่เป็นแนวแบบ ไม่ต้องขอบริจาคเงินก็ได้ค่ะขอแค่เอ้ยมีกำลังแรงกายแรงใจที่อยากจะช่วยนะคะบอกได้เผื่อว่าขวัญมีเวลาขวัญจะได้ไปช่วยอะไรเงี้ยแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นค่ายอาสาอาสาแบบสอนน้องอะไรอย่างงี้แต่เอาจริงๆขวัญรู้สึกว่ามันไม่ใช่การ แก้ปัญหาที่ยั่งยืนมากนะคะอันนี้ก็ถกเถียงกันได้เนาะแต่ว่าอย่างน้อยอะมันทำให้เรา ช่วยอะไรได้บ้างในส่วนที่เราทำได้ใช่ไหมคะ หมายถึงค่ายอาสาที่ไปสอนน้องบนดอยหรือว่าไปสร้างห้องเรียนเนาะบางทีแบบ ห้องเรียนที่เราสร้างอะขวัญมารู้ทีหลังว่าละมันโครงสร้างมันไม่แข็งแรงเพราะว่าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญไปตอกตะปูไปสร้างห้องสมุดสร้างห้องเรียนอย่างเงี้ยค่ะบางทีแบบแค่2-3 ปีก็พังแล้วเนาะก็ อันนี้อาจจะโน้ตไว้นิดนึงว่ามันอาจจะเป็นปัญหาในระยะยาวหรือเปล่านะคะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยบางส่วนที่เราทำได้เนาะก็ใกล้ตัวเรานะคะ อาจจะเป็นใช้เวลาว่างสอนหนังสือเด็กๆ หรือ บริจาคก็ได้หรือ อาสาอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งที่เรามีความรู้ความสามารถก็ได้นะคะแค่นั้นก็คือเพียงพอแล้วค่ะแค่นี้ก็จะลงจิตใจเราแล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีความสุขมากขึ้นแล้วก็เบื่อหน่ายน้อยลงค่ะทุกคน โอเคค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ